แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันกับคลิปรัฐบาลไทยนะคะ EP ที่ 2 วันนี้วันพุธที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2567 เนาะ ก็ทางช่องสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อาจจะไปเร็วหน่อยเนาะ แล้วก็แนวทางมีเยอะมากกว่าหน้าปกนะคะ เพราะว่าหน้าปกแอดมินไม่ได้ขึ้นรูปไว้หมดนะ จะทำแค่วันละคลิปก็พอนะคะ แค่นี้ก็ประมาณนี้แหละ น่าจะพอดีเนาะ ช่องแอดมินพอดีพอ เอาแบบพอดีพองามนะคะ ไม่อยากนำเสนอแนวทางเยอะ เดี๋ยวมันจะเกลื่อนไปนะคะแม่ๆ มาเริ่มที่กระสอบเงินกระสอบทองฝั่งเพชร ชื่อแนวทางยาวๆ แต่ตัวเลขเดินดีไหลดี สูตรเดินดีมากๆเลยนะคะ 16 กันยายนสอบผ่านเนาะ ผลออก 66237 37 มาล่างเต็มๆเลยนะคะ ดูเลขวินเขา 64 397 เลขเด่น 3 และ 4 เลขเด่นก็เข้านะคะ แม่ก็คือเลข 3 เนาะ 2 ตัวเจาะก็เข้า แล้วก็ใบขวามือเป็นผลงานใหม่นะคะ แม่ท่านไหนแคปหน้าจอไม่เป็นจดเด้อ เลขกระสอบเงินกระสอบทอง ถือว่าน่าติดตามมากๆเลยเนาะ เลขวินเขามี 4 9 7 8 6 ตัวเด่นก็คือ 7 และ 9 นะคะ ชุดวินเต็มก็ 79 64 80 นะคะ อันนี้ก็ว่าไปตามสูตรเขาเนาะ 2 ตัวเขาจับให้ 79 78 74 98 94 แล้วก็ 68 นะคะ 79 78 74 98 94 แล้วก็ 68 เนาะ เมื่อวานรู้สึกว่า EP 1 ได้นำเสนอเป็นเลขเด่นของรัชนกมีโชคให้ 4x กับ 8x นี่แม่เอามาจับได้เลยนะเนี่ย 8 ก็ 87 เนี่ย 87 89 86 เนี่ย 4 ก็ 49 นะคะ ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะ ใครที่ชื่นชอบแนวทางกระสอบเงินกระสอบทองฝั่งเพชร แคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วก็แจ้งแอดมินหน่อยเนาะว่าภาพมันชัดไหม เสียงชัดไหม ไม่ใช่อะไร แอดมินจะได้ทราบแล้วก็ได้เอาไปปรับปรุงนะคะ แจ้งแอดมินหน่อยเด้อแม่ๆ ต่อกันด้วยแนวทางของกิมเคยนะคะ ภาพผลงานเก่าของงวด 1 กันยายน แล้วก็ 16 กันยายน อันนี้แอดมินเอามาจากช่อง YouTube แอดมินนี่แหละที่ได้นำเสนอไปนะคะ 1 กันยายนก็สอบผ่านเนาะ ให้ 49 เป็นตัวกลับผลออก 94 16 กันยายนที่แอดมินลงไว้ อันนี้เอามาจาก EP 1 หรือ EP 2 ของงวด 16 กันยายนนี่แหละแม่ ที่หนูนำเสนอไป 71 73 74 เป็นชุดหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ 73 เนาะ เป็นตัวกลับล่างออก 37 ของงวดวันที่ 16 กันยายนนะคะ แล้วก็ใบสีแดง เป็นงวดวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ แม่เป็นชุดเต็มล่างเด้อ เป็นชุดรวย มี 71 72 73 75 78 81 82 83 84 แล้วก็ 85 นะคะ มีทั้งหมด 10 คู่ 71 72 73 74 โอ้ยแม่ขอโทษค่ะ 71 72 73 75 78 81 82 83 84 แล้วก็ 85 อันนี้เป็นชุดเต็มล่างเนาะ เดี๋ยวถ้ามีใบเขียนที่มันเป็นชุดเต็มบน แล้วก็อาจจะมีสรุปหรือมีอัปเดตให้ เดี๋ยวแอดมินจะมาตามเก็บให้นะคะ ช่วงนี้ก็เก็บข้อมูลไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันเพิ่งเป็นช่วงต้นงวดนะคะ ทุกคน ช่วงนี้ก็จะหาค่า x กันหนักหน่วงนะคะ หาเลขนั้นเลขนี้หาข้อมูลไว้พิจารณาก่อนละกัน แคปหน้าจอไว้นะคะ อันนี้เป็นกิมเคย เป็นชุดเต็มล่างของเขาเด้อแม่เด้อลองจิ้มจิ้มดูเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวชุด 81 82 83 84 85 เนาะ แอดมินนำเสนอของรัชนกมีโชคไปเมื่อวานที่เป็นเลขเด่นล่างของเขาให้หาค่า x นะแม่จำได้ไหม 4x 8x เนี่ย ถ้าเป็น 8x ก็หาไปเลยเนี่ยแม่ของกิมเคย 81 82 83 84 85 เลขเด่นล่างที่แอดมินชอบดูนะคะ จะมีของรัชนกมีโชคแล้วก็ของปูนาเดี๋ยวไปต่อปูนากันเลยเนาะของปูนาเดี๋ยวแม่ๆเตรียมแคปไปเลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะแบบนำเสนอทีเดียวไปเลยเนาะจะเป็นแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณปูนาด้วยเด้อชื่อน่ารักจังเลย ปูนาขาเกนะคะ <laughs> หยอกเล่นนะคะ อันนี้เป็นเน้นล่างนะคะ แม่งวด 1 ตุลาคมเน้นล่างให้ 7 และ 8 ย้อนดูผลงานเก่าป้าดติโทจึงมากๆเลยนะคะ 16 กันยายนให้เน้นล่างมา 3 และ 4 ผลออก 37 สอบผ่านค่ะ งวดสัญจร101เนาะแม่ 1 กันยายนให้เด่นล่าง 4 และ 5 ผลออก 94 ทำจึงมาก งวดเก่าๆอีกเนาะดูให้ 2 และ 3 ผลออก 28 แล้วก็ให้ 6 และ 7 อันนี้เป็นของงวดเดือน 8 นะคะ ดูสอบผ่านแม่ไล่ดูไล่ดูได้เลยทำจึงมากๆ แอดมินนะชอบดูถ้าเป็นเด่นล่างนะ จะเป็นของปูนาแล้วก็รัชนกมีโชคนะคะ เพราะว่าเขาให้มาแค่ 2 ตัวเลขเด่นของเขา แอดมินว่ามันน้อยแล้วมันก็แม่นมากๆด้วยนะคะทำดีมากเลย แล้วก็เน้นล่างเนาะให้ 7 และ 8 ชุดเต็มขวามือแคปเด้อแม่เด้อใครแคปไม่เป็นโจทย์นะ 2 ตัวเจาะปูนานะคะ จัดให้แบบเต็มๆเจาะๆเน้นๆ 17 18 57 58 67 68 ตัวกันก็คือ 78 นะคะ 17 18 57 58 67 68 กัน 78 อันนี้เป็นชุดล่างนะ แล้วก็มาดูหลักร้อยนะคะ หลักร้อยนะ ปูนาบอกว่าลองเอาไปชนไปจับกับใบแม่นๆดูเนาะ 4793 หลักร้อยเจ้าไหนแม่นๆทุกคนคอมเมนต์บอกแอดมินทีเอาใบไหนดีเนาะอันนี้ของปูนาเด้อเอาไว้พิจารณาก่อนนะคะ 4793 เนาะแล้วก็ใบขวามือหลักร้อยก็ตอง 4 ไปเลย 4 4 4 4 6 2 7 0 5 9 0 5 โอ้โห ถูกใจแอดมินมาก 905 967 994 ตัวกัน 704 อันนี้เป็นหลักร้อยนะคะ แล้วก็เจาะให้เนาะเจาะ 3 ตัวให้ ดอกจันเน้นๆ 2 ดอกจันแบบสวยงาม 905 ถึกใจแม่สีนวลคัก ปูนาเอ้ยถึกใจแม่คัก รู้สึกว่า 905 นี่งวดก่อนแอดมินก็ตามนะ ตามมาหลายงวดแล้วตามแบบจะครบปีแล้วนะคะ ไปออกตำราหมดแล้วนะ 905 เนี่ย ออกตำราบ่อยมากเลยนะคะเนาะ อันนี้เป็นหลักร้อยนะคะเนาะของปูนาแคปหน้าจอไว้พิจารณาก่อนนะคะ ช่วงนี้เก็บข้อมูลไปก่อนเด้อแม่ๆแล้วก็ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มของงวดวันที่ 1 ตุลาคมนะ ดูของ 1 ตุลาคมก่อนเด้อพอดีว่าของงวดวันที่ 16 กันยายนแอดมินนำเสนอแค่เด่นล่าง 2 ตัว 2 ตัวล่างแล้วก็ 2 ตัวบนนะ ถ้าแอดมินจำไม่ผิดเดี๋ยวอันนี้ขอแบบชุดเต็มเลยเนาะพอดีว่าเพิ่งได้คุย กับปูนานะคะเขาก็เลยส่งชุดเต็มให้ทั้งตำไทยกับตำลาวนั่นแหละเนาะ แล้วก็ดูชุดเต็มของวันที่ 1 ตุลาคมก่อนละกันหลักร้อย 4790 หลัก 10 4609 หลักหน่วย 2475 นะคะ 2 ตัวบนปูนาเน้นให้ 42 44 47 45 62 64 67 65 02 04 07 05 99 94 97 แล้วก็ 95 นะคะ ในวงกลมนี้น่าจะเป็นเน้นเนาะ 44 62 67 04 05 94 แล้วก็ 95 นะคะ ถูกใจแอดมินอยู่เนาะ ถูกใจแม่ศรีนวลมากเลยนะคะ แม่ ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะ ช่วงนี้เก็บข้อมูลไปก่อนเด้อ อันนี้ของปูนานะคะ ใครที่อยากตามแบบแอดมินนำเสนอชุดเต็มให้เลยนะ ทั้งหลักเลขเด่นล่าง 2 ตัวเจาะ 2 ตัวบนนะคะ ครบเลยหลักลงหลักร้อยมีให้ครบเลยนะคะ เก็บข้อมูลไปก่อนนะคะแม่เนาะ หรือว่าถ้ารู้สึกว่าตัวเลข ตัวบนมันเยอะไปลองเอาไปชนกันกับใบสำนักอื่นแม่นๆดูแล้วกันเผื่อมันจะเหลือคัดแบบเลขน้อยๆให้นะคะ
มาดูเลขดังคนบ้านสวายกันต่อนะคะ
ขอบคุณปูนาด้วยนะคะ
ผลงานเก่าหนูเอาขึ้นโชว์ให้แค่2งวดนะคะ แม่ก็คืองวดเดือนกันยายนเนาะสอบผ่านทั้ง2งวดเลยเห็นไหม1กันยายนให้60เป็นตัวกลับผลออก06 16กันยายนก็มาล่างเต็มๆเลยนะคะ ก็คือ37แล้วก็เลขดังคนบ้านสวาย1ตุลาคมนี้3ตัวเจาะมี507 508 305 905 807 357 316 816 619 657 367 532 738 แล้วก็739นะคะ อันนี้เป็นชุด3ตัวเจาะเนาะ แอบเห็นเลขหมานแม่สีนวล905นะคะ เมื่อกี้จำได้ไหมที่แอดมินนำเสนอ3ตัวหลักร้อยของ ปูนาก็มี905นะคะ เป็นตัวเน้นของเขาเลย ชนอีกแล้วนะคะ แม่ชอบไหมชอบเหมือนสีนวลไหม อ่ะ2ตัวเจาะนะคะ มี 02 03 04 05 07 31 41 51 53 แล้วก็ 93 เนาะ อันนี้เป็นเลขดังคนบ้านสวายเครดิตเจ๊ไลไลนะคะ ขอบคุณเจ๊ไลไลด้วยเด้อ ใครชอบก็ตามนะคะ ชอบก็ตามนะคะ ขัดก็ผ่านนะคะ แม่ๆดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยจ้า
มาดูใบเขียวกันต่อนะคะ ก็ต้องดูข้ามงวดเนาะ ดูของงวดปัจจุบัน ก็คืออย่างเช่นของงวดนี้ 1 ตุลาคม เราก็ต้องดูของ 1 ตุลาคม แล้วก็ข้ามงวดก็คือ 16 ตุลาคม ซึ่งว่า 16 ตุลาคมน่าจะมาช่วงใกล้ๆออก เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ ดูของงวด 1 ตุลาไปก่อนเนาะ เลขวิน 369047 369047 นะคะ แม่ๆลองไปหาค่า x คำนวณดูก่อนแล้วกันเนาะ เก็บข้อมูลไว้เนาะ แล้วก็ขวามือเป็นผลงานของงวดวันที่ 16 กันยายน ในกรณีดูข้ามงวดก็คือเราต้องมาดู 1 ตุลาคมด้วย ผลออก 66237 เอาถือซะว่าสอบผ่านนะคะ แม่สอบผ่านเนาะ เพราะว่าอย่างเช่นของงวด 16 กันยายนก็มีเลข 2 มีเลข 6 อย่างเงี้ย เห็นไหม ถ้าเราจับคู่ถูกนะ ก็สอบผ่านเนาะ 1 ตุลาคม เลขวินมี 369047 ล่างออก 37 อย่างนี้เห็นไหมแม่ ก็สอบผ่านเหมือนกัน
ลองเอาไปจับคู่จับชนดูเนาะเดี๋ยวถ้าข้ามงวดมา 16 ตุลาคมเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้อีกทีแคปหน้าจอนี้ไว้นะคะ ต่อกันนะคะ รัฐบาลไทยของแอดไทยไทยผลงาน 16 กันยายนสอบผ่านนะคะให้ 37 มาล่างเต็มๆเลยเนาะ1 กันยายนก็สอบผ่านนะคะแอดมินนำเสนอแอดมินจำได้อยู่แต่ว่าไม่ได้มาขึ้นผลงาน 1 กันยายนให้เนาะ แล้วก็ 1 ตุลาคมอันนี้เป็นชุดเน้นบนจะมี 60 61 62 70 71 72 80 81 แล้วก็ 82 นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาปล่อยชุดล่างมาหรือว่ามีอัปเดตมาอีกเดี๋ยวแอดมินจะมานำเสนอให้อีกทีนะคะ อันนี้เป็นช่วงต้นงวดอยู่ก็เก็บข้อมูลไว้ก่อนนะคะแม่ ของไทยๆนี้ก็สูตรเขาเดินดีไหลดีอยู่นะ
ต่อกันนะคะ เจ้าแม่แห่งวงการหวยเนาะแม่น้ำหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าผลงานจะเข้ามา 7 งวดติดแล้วเนาะอันนี้ก็มาลุ้นวันที่ 1 ตุลาคมนี้แล้วกันว่าจะเป็น 10 งวดไหม ผลงาน 16 กันยายนสอบผ่านนะคะ ให้ 73 เป็นตัวกลับผลออก 37 เนาะมาเต็มๆเลยเลขวิ่งก็เข้านะคะ แล้วก็ 1 ตุลาคมฟันแบบเม็ดเดียวแข็งๆเลยนะคะ เอาจริงๆดูมาหลากหลายท่านแล้วรู้สึกว่าจะมีแม่น้ำหนึ่งนี่แหละฟันเม็ดเดียวมาให้ ตัวฟันเนาะเลขวิ่งก็คือ 3 ฟันเม็ดเดียวเน้นๆเลยไปหาลอตเตอรี่ไว้นะคะ แม่ 39 นะคะ อันนี้เขาปล่อยแต่ในกลุ่ม VIP เด้อแม่ๆอ่ะแคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ
แล้วก็ใบแดงใบนี้นะคะ คนถามหาเยอะเหลือเกินเนาะซื้ออะไรก็ได้งวดนี้ 1 ตุลาคมนะคะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของเจ๊ไลไลนะคะทุกคนเนาะเป็นของเจ๊ไลไลเด้อแล้วก็ 16 กันยายน ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 3 สอบผ่านเนาะผลออก 37 1 กันยายนให้ 6 ผลออก 606 มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเลยนะคะ 16 กันยายน ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 2 นะคะ ล่างออก 28 สอบผ่าน 1 สิงหาคมเนาะให้ 6 มา 4 6 สอบผ่านสอบผ่านมาหลายงวดแล้วนะใบนี้ น่าติดตามนะคะ ใบนี้ใบแดงใบนี้เพราะว่าฟันแบบหางเดียวเม็ดเดียวมาให้แบบเต็มๆเลยนะคะศูนย์แม่ลองไปหาค่า x กันดูเนาะ0 0อะไรดีเอ๊ะอย่างเช่นแอดมิน0อะไรดีนะ05หรือเปล่าหรือว่า09หรือเปล่านะคะทุกคน ลองไปพิจารณาดูนะคะเก็บข้อมูลไปก่อนเด้อ
มาดูรัฐบาลไทยของอาจารย์น็อตตี้นะคะ เจ้าพ่อวงการหวยนะคะแอดมินตั้งให้เลยละกันผลงานนะคะ 1 กันยายนสอบผ่านเนาะ ให้ 4994 เม็ดเดียว 94 มาล่างเต็มๆเลขวิ่งก็เข้าก็คือ 4 แล้วก็ 16 กันยายนนะคะ เจาะให้ 2 ตัวหลุดนะคะ แม่หลุดเด้อแต่ว่าเลขวิ่งเข้าเนาะก็คือ 6 6 มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 เลย 1 ตุลาคมอาจารย์น็อตตี้นะคะ ปล่อยมาแล้วแม่ๆแคปหน้าจอเลยนะคะ ให้วิ่ง 2 2 5 5 8 2 3 เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเด้อ 2 8 8 2 3 ตัวเจาะให้อาจารย์น็อตตี้นะคะ เจาะให้เลย 2 หาง มี 285 แล้วก็ 283 นะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ แม่เด้อไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ ใบแดงของอาจารย์น็อตตี้นะคะ รู้สึกว่าจะทำออกมาประมาณนี้น่าจะเป็นงวดที่ 3 แล้วแหละ
ตั้งแต่มีเรื่องคดีความนะคะ ทุกคนเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ละกัน มาดูแอดประกอบกันต่อนะคะ ผลงานสัญจรเมืองร้อยเกินสอบผ่านนะคะ แม่ให้ 06 มาบนเต็มๆเลยเนาะเลขวิ่งก็เข้าก็คือ 0 16 กันยายนงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งก็เข้า 2 และ 3 นะคะ 2 มาบน 3 มาล่าง ชุดเจาะ 2 ตัว 3 7 มาล่างเต็มๆสอบผ่านเย่1 ตุลาคมแม่แคปหน้าจอไว้นะคะ วิ่ง 1 และ 2 3 ตัวมี 216 719 324 729 นะคะ 2 ตัวนะคะแอดประกอบเน้นๆเลย 1216 1719 23 24 27 แล้วก็ 29 นะคะ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยของแอดประกอบเนาะ แอดประกอบนี่ก็ทำผลงานไว้ดีมากๆเลยนะคะเนี่ย2งวดติดแล้วนะคะ หรือว่าน่าจะหลายงวดมากกว่านั้นเพราะว่าแอดมินโชว์ให้แค่ 2 งวดนะคะแม่ๆเนาะ ลองไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อแม่เด้อ 1216 1719 23 24 27 แล้วก็ 29 นะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเนาะ ทางช่องสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายนะคะ ตอนนี้คลิปเกือบ 15 นาทีแล้วค่ะแม่ๆ เดี๋ยวหนูขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ